นะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาดูผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อนคุณผู้ชมคะไปทุบรถผู้หญิงคนหนึ่งแล้วจนถึงทุกวันนี้ยังไม่สามารถตามตัวมาเอาผิดได้เลยโอ้โหเนี่ยแหละค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ธกสสนับสนุนการแก้ไขหนี้สินเกษตรกร เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน ติดต่อได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ
ซื้อรถวันนี้ ขอลุ้นรางวัลใหญ่ได้ไหมคะ
ได้ครับคุณลูกค้า
โตโยต้าฉลองครบรอบ หกสิบ ปี แจกอลัง หกร้อย รางวัล บัตรกำนัล Alive X The One รวมกว่า ยี่สิบ ล้านคะแนน แพ็กเกจที่พัก ฉลอง หกสิบ ปีโตโยต้ารีบมาก่อนหมดโปร วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ฉลองให้ทุก moment ความซ่าที่กลับมา จิบเป๊ปซี่ แล้วออกไปซ่าให้สาสม
อยากออกไปสนุกแต่อากาศร้อนทำให้ผมมันและคัน ใหม่ Dove Fresh Nourishment ช่วยลดความอับชื้นและอาการคันหนังศีรษะ Refresh ผมสดชื่น นุ่มถึงปลาย Dove แชมพู micellar ยอดขายอันดับหนึ่ง
นักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสรคลิกออทัสโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และอสมทชวนดูการ์ตูนแอนิเมชันดีๆ ให้รู้เท่าทันภัยไซเบอร์ เมื่อพี่น้องจอมป่วน Enter และคลิกตกเป็นเหยื่อของโลกออนไลน์ ถึงคราวฮีโร่อย่างพ่อมดเซนที่ต้องออกมาช่วยเหลือ พบความสนุกเหล่านี้ได้ในพ่อมดเซนพิชิตภัยโลกไซเบอร์ ในรายการช่องเก้าการ์ตูนช่วงโดราเอมอน ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทางช่องเก้ากดสามสิบ
ดาวนี่ไม่มีแดดไม่ดีแน่ ดาวนี่สูตร anti-bac และสูตรตากในร่ม ช่วยขจัดกลิ่นอับอย่างมีประสิทธิภาพ หอม เหมือนตากแดด ดาวนี่
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อ
ไม่มี
บอกว่าจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน วันนี้ออมกับสลากออมสินพิเศษ สอง ปี สุขที่ได้ออม และยังสุขเพิ่มที่ได้ลุ้นเงินล้าน เพราะออมสินเพิ่มเงินรางวัลที่ หนึ่ง ให้สูงขึ้นเป็น สิบ ล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย สี่ ตัว แล้วยังเพิ่มดอกเบี้ยสูงกว่าเดิม รีบเลย ฝากสลากได้ที่ออมสินทุกสาขา หรือฝากผ่านแอปไมโมตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมนี้ สลากออมสินพิเศษ สอง ปี ไม่ต้องเสียภาษี รัฐบาลเป็นประกัน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวล ซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
เธอเธอ อ๋อ มีกลิ่นปาก สัญญาณเหงือกมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำดูแลปัญหาสุขภาพเหงือกอย่างตรงจุดเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี ไม่มีกลิ่นปากลองเลย
เราหยุดอายุไม่ได้ แต่เราใส่ใจตัวเองได้ ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี เอช เอ็ม บี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ อยากทำอะไรก็ได้ทำ แค่ใส่ใจตัวเอง Ensure Go มี เอช เอ็ม บี